สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชาวราศีตุลวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีตุลนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลย พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีตุลหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนตุลานะ โอ้โห Go the distance ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ทิศทางพลังงานที่คุณกำลังดำเนินไปเริ่มทำอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะทำสิ่งนั้นมานาน ตอนนี้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายที่คุณตั้งใจไว้ โอ้โห เข้าใกล้มากๆเลยนะ สำหรับเรื่องราวความรักมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ การเดินทางของความรักที่ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว รออยู่เบื้องหน้านะคะ ว้าว พลังงานดีมากๆนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีตุลนะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณนะคะ มีสี่ดาบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ สามเหรียญ โอ้โห สองถ้วยนะคะ Two of Cups แล้วก็สัญญาณของเจ็ดเหรียญ พลังงานของการเดินทางจริงๆด้วยนะ สัญญาณอัศวินถือไม้เท้านะคะ กับใบแรกนี้ แสดงว่าอะไรที่คุณตั้งใจทำ กำลังจะประสบความสำเร็จ การเดินทางจะทำให้สำเร็จด้วยนะ ไม่ว่าจะไปเรียนนะคะ ไปทำงาน อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกล ประสบความสำเร็จ พลังงานของคนที่ฮึกเหิมนะ มีพลังงานแบบ อื้อหือ ลุยดีมาก แอคทีฟ นะคะ ส่วนเรื่องราวความรักมีเกณฑ์ของการรอจังหวะเวลา อะไรที่กำลังรอจังหวะเวลาก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะ พลังงานที่ขึ้นมามีเรื่องการงานแล้วก็เรื่องของความรักนะที่เด่นมาก เรื่องของคนทางไกลนั่นเอง สัญญาณคืออะไรที่คุณคิดทบทวนมาอย่างดี สี่ดาบ อาจจะให้เวลากับตัวเองหรือว่าเก็บตัวพักใจ ทบทวนอะไรหลายอย่างในชีวิตหรือว่าทำด้วยความระมัดระวัง ทำด้วยความรอบคอบนะคะ จะประสบความสำเร็จ เข้าใกล้มากๆเลย พลังงานของกัลยาณมิตร พลังงานของหุ้นส่วนธุรกิจที่จะสนับสนุนส่งเสริมกันก็ปรากฏขึ้นมานะคะ หรือได้พบเจอคู่ที่มีฐานะความร่ำรวย คุณดึงดูดความสำเร็จความมั่นคงอะ พลังงานดีมากๆ จะมองเห็นสิ่งที่ลงทุน จะมองเห็นสิ่งที่ทำไปนะคะ เหมือนเราได้รับผลจากสิ่งที่เรากระทำนะ ในเรื่องราวความรักมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอคู่นะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ สองถ้วย เหมือนตั้งมั่นอะไรบางอย่างไว้ในเรื่องความรัก คุณอาจจะอยากเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าคุณอาจจะตั้งจิตถึงเขาก็ได้นะคะ ตั้งจิตถึงคนที่คุณรัก อะไรที่วางแผนหรืออะไรที่คุณตั้งใจอ่ะ มันจะเป็นไปได้และมันจะสำเร็จนะ พลังงานของความรักเป็นแรงดึงดูดของคู่ที่เจริญไปด้วยกันนะคะ คู่ที่ส่งเสริมกันเจริญไปด้วยกันนะ ถ้าเป็นคนโสดตอนนี้ทิศทางของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้พบเจอใครคนหนึ่งนะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ ว้าวมาก เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณราชาถ้วยนะคะ สองถ้วยมาอีกครั้ง ว้าวมาก แล้วก็ Empress นะคะ The Empress The Earth Mother ว้าว พลังงานความรักมาเด่นเลยเว้ย คุณจะได้เจอใครคนหนึ่ง คนที่เป็นเนื้อคู่กัน อาจจะเจอกันในงานเลี้ยงก็ได้นะ มีการคล้องแขนกันด้วยนะคะ หรือได้พบเจอกับคนที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ จากการเดินทาง จากการสื่อสาร จากการพูดคุยนะคะ จะได้เจอกันแล้วเหมือนเข้ากันได้ดีมาก มีพลังของการแต่งงานปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ มีพลังของสิ่งที่รอคอยอะ อะไรที่รอคอยกำลังจะประสบความสำเร็จ ถ้าหากคู่ไหนที่คบคุยกันมาแล้วก็ตั้งใจวางแผนที่จะแต่งงานเหมือนเป็นช่วงเวลาของคุณเลยนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานก็อาจจะได้ข่าวดีเรื่องของบุตรก็ได้นะคะ มีข่าวดีที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ อะไรที่รอคอยอยู่นะ สิ่งนั้นจะสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา หรือต่างวัฒนธรรมนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้นะคะ โอ้โห พลังงานดีมากเลย อะไรที่รอคอยคุณจะได้พบเจอสิ่งนั้นนะ เรามาดูสัญญาณคู่ของคุณนะ สัญญาณคู่ของชาวราศีตุลนะคะ มาแล้ว โอ้โห สี่ดาบเหมือนคุณเลยนะคะ อัศวินถ้วย แล้วก็สัญญาณห้าถ้วย คนคนนี้ คนคนนี้กำลังรอคอยที่จะเจอกับคุณเหมือนกันนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยสี่ดาบคือการคิดทบทวน การที่เก็บตัวพักใจเพื่อรอใครบางคน คุณทั้งคู่อาจจะรอคอยกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ รอคอยการพบเจอกัน คนคนนี้มีภาพในอดีตที่เขายังติดอยู่ อาจจะเป็นเงาในอดีต อาจจะเป็นเรื่องราวความหลังเกี่ยวกับความรักนะคะ เลยทำให้เขาเก็บตัวพักใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหยิบถ้วยความหวังนี้นะ ก็จะกลายเป็นอัศวินถ้วยทันที จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ที่หวานแหววมากๆนะคะ เป็นคนโรแมนติกด้วยคนคนนี้ เขาอยากจะนำถ้วยความรัก นำจดหมายรัก อะไรหลายอย่างที่เขาอยากบอกคุณเนี่ย เหมือนอยากบอกรักคุณ อยากขอแต่งงาน หรืออยากขอโทษ ขออภัย ง้อ ขอคืนดี พลังขึ้นมาหมดเลยนะคะ สัญญาณเหมือนรอจังหวะเวลาที่จะบอกรัก มันมีเรื่องราวในอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะอยากขอโทษ ขอปรับความเข้าใจได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังของความรักที่อยากจะเจอคนรักอะ อยากจะคุยกับคนรักอะนะคะ ว้าว เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีตุลนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อย เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ อยากเริ่มต้นพูดคุยเจรจากับคุณ มีเรื่องของการสื่อสาร ถ้าได้คุยกันแล้วคนคนนี้จะแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เขามีความสุขที่จะได้คุยกับคุณ โอ้โห ห้าเหรียญ มันเหมือนอยากปรับความเข้าใจ อยากจะขอโทษหรืออะไรบางอย่างที่มันยังค้างค้างในใจเขาอะ เขาอยากคุยกับคุณ ถ้าหากคุณรู้จักกันแล้วเป็นไปได้ที่คนคนนี้ เขามีเรื่องอะไรภายในใจที่เขาไว้ใจที่จะคุยกับคุณก็ได้ คนคนนี้เขาเก็บตัวแล้วก็นึกถึงอะไรบางอย่างในอดีต อาจจะเป็นความรู้สึกผิดความเสียใจบางอย่าง เลยไม่ได้นำกุญแจนี้ไขประตูนี้ออกไปนะคะ ทั้งที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ แสดงว่าเขากำลัง กังวลหรือว่าให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่างในเรื่องความรู้สึกในอดีต เขาอยากพูดคุย อาจจะอยากหาคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจก็ได้ โอ้โห สัญญาณของเด็กถือดาบ แอบส่องนะคะ เขามองคุณอยู่ตลอดเลย เขาแอบส่องแอบมองคุณนะคะ ถ้าเกิดเป็นโลกโซเชียลเนี่ยอาจจะเป็นสายส่องก็ได้นะคะ คอยดูว่าคุณโพสต์อะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย แอบมองคุณ มีความเป็นไปได้ที่มีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันนะคะ อย่างที่ใบนี้บอกมาในตอนแรก เขาน่าจะแอบปลื้มคุณหรือรักคุณมากอะ แล้วห่วงคุณมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห สัญญาณ The Magician ใช่เลย ความรู้สึกดีๆที่มีให้คุณเนี่ย คนคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลนะคะ เขาน่าจะ มีการตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรัก เขาอยากให้ทุกคนปลอดภัย เขาอยากให้คุณปลอดภัย เขาเป็นห่วงคุณอะไรแบบเนี้ย พลังงานในเรื่องราวดีๆนะคะ คนคนนี้ เขาตั้งจิตอธิษฐานไว้ โอ้โห สี่ถ้วย เขารอคอยที่จะเจอกันกับคุณนะคะ รอคอยความรัก แสดงว่า อาจจะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครคนอื่นมากนักนะคะ ถ้าไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ เขาน่าจะไม่ยอมเปิดใจเลยแหละ เขารอคอยคุณนะคะ เพราะว่า ต้องการเจอเนื้อคู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเนื้อคู่ก็จะเปิดใจ อาจจะเริ่มเซ็งๆแล้ว เมื่อไหร่จะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อไหร่จะได้คุยกัน ถ้าได้คุยกันจะแฮปปี้มากคนเนี้ย สัญญาณเจ็ดเหรียญเหมือนคุณเลยนะคะ อยากปลูกต้นรัก คุณกับเขามีสัญญาณการเริ่มปลูกต้นรักไปด้วยกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะ โอ้โห ใช่เลย อยากสร้างครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์จะได้สร้างครอบครัว พ่อแม่ลูกด้วยนะคะ สิบถ้วย รักกันมากๆ คนคนนี้เหมือนกังวลเรื่องของครอบครัว อยากอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอะไรแบบเนี้ย เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ พลังงานความรักของเขาลึกซึ้งอะ โอ้โห The Devil จะพยายามเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างนะคะ คนคนนี้ต้องเจออุปสรรคของความรัก เจอความท้าทายก่อน เพื่อที่เขาจะได้แบบเข้าใจเรื่องของความรักแบบลึกซึ้งอะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นบททดสอบบทพิสูจน์ของเขาเนี่ย จะทำให้เขาเข้าใจความรักมากขึ้น เข้าใจเรื่องของครอบครัว เข้าใจเรื่องของการอยู่ด้วยกัน การมีคู่แบบนี้นะคะ พลังงานของคนคนนี้ มีแรงดึงดูดมากๆเลยนะ คุณอาจจะมองตาเขาแล้วแบบตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ บุคลิกเซ็กซี่ ถ้าดูในภาพนี้เลยนะ มีซิกแพคเลยนะคะ <laughs> พลังงานคือดูเซ็กซี่ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะ สัญญาณสองเหรียญ อะไรที่ยังไม่ราบรื่นไม่ลงตัว คนคนนี้เขาจะต้องปรับสมดุลชีวิตเขาให้ลงตัว สัญญาณของคนที่อยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะปรับสมดุลชีวิตให้มันดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย อยากจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ปรากฏขึ้นมาโอ้โห สัญญาณหนึ่งไม้เท้า จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคงลงหลักปักฐานชัดเจนนะคะ สิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่ที่ตาที่สามนี้เลย เขาจะได้พบเจอกับสิ่งนั้น เขาจะได้ลงหลักปักฐานหรือทำอะไรอย่างที่ตัวเองต้องการนะ พลังงานของการแต่งงาน พลังงานของการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยปรากฏขึ้นมานะคะ สำหรับคนคนนี้เนี่ยจิตวิญญาณของเขาจะยิ่งจริงจังมั่นคงมั่นใจในเรื่องชีวิตมากขึ้นนะคะ ทั้งชีวิตรักชีวิตตัวเองนะ โอ้โห โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยเหมือนคนคนนี้เจออะไรหลายอย่าง แล้วก็จะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะที่เจออะในการที่จะแบบเชปปิ้งหรือว่าปรับแนวคิดปรับมุมมองตัวเอง ให้มั่นคงขึ้น ให้จริงจังขึ้น ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ประมาณนั้นเลย ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีตุลและความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลา มาแล้ว สัญญาณ Chariot นะคะ สัญญาณสองดาบ ว้าว แล้วก็ The Devil ขึ้นมาอีกแล้ว น่าจะเป็นช่วงลุ้นของคุณทั้งคู่นะคะ ถ้าคนไหนยังโสดน่าจะมีทิศทางมีโอกาสที่คุณจะได้คุยกับเขา หรือว่าได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์การเดินทางด้วย หากตัดสินใจกันลงตัวน่าจะสามารถเดินทางหรือว่าทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจกันไว้ให้สำเร็จได้นะคะ มันเข้าใกล้มากๆเลย ถ้าเป็น Chariot เนาะ แล้วก็ใบแรกเนี่ยเป็นพลังของการเข้าสู่เส้นชัยอะ แสดงว่าอยู่ที่การเจรจาการตกลง การเปิดใจพูดคุยนะคะ มันจะมีความท้าทายเข้ามาให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้เปิดใจแล้วตกลงใจกัน ถ้าเป็นสถานะโสดก็อาจจะเริ่มคุยกันแล้วคุยกันในเรื่องทิศทางของความสัมพันธ์ก็ได้ คบกันมาระยะหนึ่งอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจังมากขึ้น ภาพมันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ต้องเกิดความร่วมมือกันเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรค ชนะความท้าทายเหล่านั้นนะคะ แล้วก็พุ่งไปยังเป้าหมายที่ต้องการ เป็นไปได้ที่จะมีการเดินทางนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ปรากฏขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็การที่จะต้องพุ่งไปยังเป้าหมายของคู่นะคะ ว้าว อาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกด้วยก็ได้นะ ราศีตุล ถ้ามีคนหลายคนเข้ามาคุณอาจจะต้องเลือกว่าคนไหนคือคนที่คุณจะไปต่อนะคะ จะไปต่อกับใครนะ สัญญาณออกมาว่าคนที่จะไปต่อคุณเนี่ย คือคนที่คุณมีจิตที่ผูกพันกับเขา เป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็หลงรักกัน มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันนะคะ เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว สัญญาณสี่เหรียญนะคะ สัญญาณสามเหรียญขึ้นมา โอ้โห ทั้งสามและสี่ แล้วก็ราชาถือดาบ โอ้โห ต้องฟันธงนะ ฟันธงชัดเจน มั่นคงนะคะ จริงจังกับสิ่งที่เลือก มีเกณฑ์การเตรียมตัว เตรียมความพร้อม ในการที่จะจัดการอะไรบางอย่างในอนาคต อาจจะเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ที่คุยกันในทิศทางที่ดี ทิศทางที่ชัดเจนนะคะ สัญญาณออกมาว่าบางคู่จะมีการเจรจาสื่อสารทาบทาม อาจจะสู่ขอก็ได้นะ เพื่อการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนจากการเจรจา แล้วจะสามารถเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ตั้งใจได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดก็ตาม บางคู่อาจจะตกลงใจกัน อยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ขอเก็บเงินไปด้วยกันก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่เป้าหมายว่าคู่ไหนจะเป็นยังไงนะ ถ้าเป็นคนโสดอาจจะเริ่มเจรจาทิศทางของความสัมพันธ์นะคะ ว้าว เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณจาก Romance Angel อยากบอกอะไรให้กับชาวราศีตุลบ้างนะคะ ในเรื่องความรัก มาแล้ว โอ้โห Religious Factor ทิศทางของ Soulmate นะคะ เป็นทิศทางของ Spiritual Path ก็คือเส้นทางของจิตวิญญาณ เส้นทางของคู่ Soulmate จะมีแรงดึงดูดที่มีแรงบุญหนุนนำให้คุณทั้งคู่ได้มาลงเอยกัน หรือสิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณตั้งจิตถึงเขาอะแรงบุญนั้นจะไปถึงนะ จะทำให้จิตนั้นได้สื่อสารกันนะคะ ว้าว โอ้โห getting to know each other เปิดใจในการทำความรู้จักกันนะคะ เพื่อพัฒนาความรู้สึกให้มันแบบจริงจังอะ สร้างพันธะหัวใจที่แข็งแรงนะคะ ว้าวมาก ให้เปิดใจคุยกันนะ แล้วจะรู้จักกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นนะคะ Let go of control issue อาจจะไม่ต้องเร่งรีบเร่งรัด ทุกอย่างจะมาตามจังหวะเวลาที่ใช่นะคะ โอ้โห Children บางคู่มีข่าวดีเรื่องของบุตรนะคะ อย่างที่บอกในไพ่ทาโร่เลยนะคะ พลังงานออกมาว่าจะมีพลังของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ เป็นข่าวดีเรื่องของบุตรนะ หรือว่าเป็นลักษณะความรักที่เจอกันแบบ puppy love ก็ได้นะ มีความเป็นเด็กๆเข้ามานะคะ มีความสดใสช่วงวัยต่างกันอย่างนี้ก็ได้ พลังงานของความน่ารักกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ ปรากฏขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้ว Lovers Oracle นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ชาวราศีตุล มาแล้ว เป็นข้อความนะคะ ให้มองเข้าไปข้างในหัวใจของคุณ คุณจะรู้สึกถึงความรักของเขา เขารักคุณมากเลยนะคะ ความรักของเขามีให้คุณคนเดียว โอ้โห ว้าวมาก เหมือนความรักที่ผูกพันกันมานานแบบลึกซึ้งมากนะคะ อีกใบ A message for you ว้าว จะมีข้อความส่งถึงคุณนะคะ และคลิปนี้ก็น่าจะเป็นข้อความนี้ที่เขาอยากบอกคุณด้วยก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขากำลังคิดถึงคุณเลยนะ ในทุกๆวินาทีเขาคิดถึงคุณมาก โอ้โห ความรักของคุณทำให้เขาได้พบเจอแสงสว่าง ดังนั้น I love you นะคะ เขารักคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากๆเลยนะคะ ด้วยความรักความผูกพันที่มีให้กัน ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตและความรักนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ